เทศกาลสงกรานต์ในปีนี้นะคะก็คาดว่าจะมีเงินสัดากว่า22,000ล้านบาทค่ะหรือว่าขยายตัวกว่าร้อยละ3.6ขณะที่ธนาคารพาณิชย์ต่างๆก็ได้เตรียมเงินสดให้กับประชาชนเอาไว้ใช้นะคะกว่า200,000ล้านบาทในช่วงเทศกาลติดตามได้จากรายงานค่ะ เทศกาลสงกรานเป็นเทศกาลสําคัญเทศกาลหนึ่งโดยถือเป็นวันขึ้นปีใหม่ของชาวไทยซึ่งเป็นวันที่ชาวไทยถือโอกาสในช่วงเวลานี้กลับไปเยี่ยมบ้านเกิดรวมถึงใช้เป็นช่วงเวลาแห่งการท่องเที่ยวประจําปีศูวนย์วิจัยกสิกรไทยได้คาดการณ์ว่าช่วงเทศกาลสงการานปี2558จะมีเม็ดเงินสะพัดภายในประเทศสําหรับการจับใจ่ายใช้สอยอยู่ที่ประมาณ22,800ล้านบาทหรือขยายตัวที่ร้อยละ3.6เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา โดยค่าใช้ใจ่ายที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นจะอยู่ในส่วนของการเลี้ยงสังสรรค์การทำบุญไหว้พระและกิจกรรมอื่นๆขณะที่ค่าใช้ใจ่ายที่มีแนวโน้มลดลงได้แก่ช้อปปิง้งค่าเดินทางค่าที่พัก แต่ที่น่าสังเกตคือการจับใจ่ายใช้สอยของคนกรุงเทพช่วงเทศกาลสงกรานต์มีอัตราการขยายตัวไม่สูงมากนักส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากค่าใช้ใจ่ายที่สามารถประหยัดได้โดยเฉพาะค่าเดินทางจากราคาน้ํามันที่ปรับลดลงโดยราคาน้ํามันแก๊สโซฮอล์91และ95ที่ลดลงเกือบร้อยละ30ทําให้คนกรุงเทพประหยัดค่าเดินทางได้ประมาณร้อยละ10-15จากปีก่อน ทั้งนี้ศูนย์วิจัยเกษตรกรไทยคาดการว่าในช่วงเทศกาลสงกรานต์ของคนกรุงเทพมีเม็ดเงินสะพัดภัยในประเทศสําหรับการจับใจ่ายใช้สอยจะอยู่ที่ประมาณ22,800ล้านบาทหรือขยายตัวร้อยละ3.6เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาแบ่งเป็นค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงสังสารอาหารและเครื่องดื่ม11,500ล้านบาทช้อปปิง้งซื้อของขวัญของฝาก4,600ล้านบาทค่าที่พักเดินทาง3,100ล้านบาท ทำบุญไหว้พระ3,100ล้านบาทและกิจกรรมอื่นๆอาทิดูหนังฟังเพลงซื้ออุปกรณ์เล่นน้ำสงกรานต์500ล้านบาท สำหรับค่าใช้ใจ่ายที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นจะอยู่ในส่วนของการเลี้ยงสังสารการทำบุญไหว้พระและกิจกรรมอื่นๆขณะที่ค่าใช้ใจ่ายที่มีแนวโน้มลดลงได้แก่ค่าช้อปปิง้งและค่าเดินทางที่พักเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาขณะที่ธนาคารพาณิชย์ก็เตรียมความพร้อมในการสำรองเงินสดเพื่อรองรับช่วงหยุดยาวเทศกาลสงกราน์รวมทุกธนาคารเป็นเงินมากกว่า200แสนล้านบาทหรือเพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมาประมาณร้อยละ7-8โดยธนาคารกสิกรไทยจำกัดได้สำรองเงินสดสำหรับ การให้บริการในสาขาและเครื่องรวมทั้งสิ้น27,500ล้านบาทซึ่งเพิ่มขึ้นจากปี2557ราาว1,900ล้านบาทโดยในจำนวนนี้แบ่งเป็นการสำรองเงินสดผ่านช่องทางสาขาจำนวน9 0 0 0ล้านบาทเงินสำรองสำหรับสาขาในกรุงเทพจำนวน4,300ล้านบาทและสาขาในเขตภูิภาคจำนวน4,700ล้านบาทและสำรองเงินสดเพื่อเครื่อง ATM ไว้18,500ล้านบาท ด้านธนาคารไทยพาณิชย์สำรองเงินสดสำหรับสาขาและเครื่อง ATM ทั่วประเทศเป็นจำนวนเงิน35,000ล้านบาทแบ่งเป็นเขตกรุงเทพมหานคร17,500ล้านบาทและในเขตต่างจังหวัด17,500ล้านบาท ขณะที่ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดได้สำรองเงินสดผ่านเครื่องกรุงศรี ATM และสาขาของธนาคารทั่วประเทศรวม9,708ล้านบาทแบ่งเป็นเงินสดสำรองสำหรับบริการผ่านเครื่องกรุงศรี ATM จำนวน7,204ล้านบาทและผ่านสาขาของธนาคารจำนวน2,504ล้านบาท